สถานการณ์ย่านตายใส่ปีนี้แน่ เที่ยววายหาคุณพ่อแม่ซอยลูกแน่ให้รอดชีวิต จากโรคอีหยังย่านหักค่อยพังย้อนภัยโควิด คิดฮอดก็ได้แต่คิดโรคมันพ่วมฮิตจึงต้อง ทำใจ หมอเอ๋ยหมอ ค้นคว้าพ่อยาแล้ว
4 พฤษภาคมเพิ่มถึง 21 รายกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะครับตัวเลขก็อยู่ที่ 441 รายนะครับที่ติดเชื้อของขอนแก่นนะครับก็ฝากกับพี่น้องนะครับช่วยกัน เครื่องใช้นะครับในตลาดนะครับก็คนก็จะเยอะมากมายอาจจะมีเชื้อติดมือ
มาหลายให้อสมหาไม่เห็น
ของท่านไปด้วยติดเสื้อผ้าไปด้วยนะครับถึงบ้านอาบน้ำก่อนที่จะไปทำงานในกิจกรรมอย่างอื่นนะครับก็ฝากไปด้วย นะครับเรามีเจลล้างมือนะครับทุกจุดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งด้านทิศตะวันออก นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านทิศตะวันตกด้านทิศเหนือด้านทิศใต้นะครับเรามีเจลล้างมือบริการท่าน
ครับอสมมาหลายแล้ว
ครับก็ขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับชาวตลาดแรงที่ให้ความร่วมมือนะครับก็ขอทุกคนนะครับหลายท่านนะครับนำมา ปฏิบัตินะครับนำเวที มาสกัดกั้นนะครับเชื้อไวรัสโคโรนาสกัดกั้นน้ำลายผู้ซื้อสกัดกั้น ก่อนที่จะเดินทางออกนอกพื้นที่ นะครับท่านก็ต้องรายงานตัวต่อ นะครับสาธารณสุขนะครับประจำตำบลหรือประจำอำเภอ นะครับก่อนที่เดินทางไปต่างจังหวัดต่างอำเภอนะครับต้องรายงานตัวนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยครับท่านที่ มีญาติ เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับ โดยเฉพาะเป็นจังหวัดที่สุ่มเสี่ยง กรุงเทพ นนทบุรี สมุทรปราการ รวมไปถึงสมุทรสาครและปทุมธานีเป็นต้นนะครับแถวปริมณฑลนะครับ ให้มาลงทะเบียนที่บ้านคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านด้วยหรือนะครับบ้านประธานอสม เพื่อนะครับจะได้เป็นระเบียบรักษาระเบียบนะครับพรบฉุกเฉินโรคติดต่อแห่งจังหวัดขอนแก่นนะครับไปด้วยกันนะครับสร้างความปลอดภัยให้พี่น้องชาวขอนแก่น สร้างความนะครับ ให้ลูกหลานเนี่ยรู้จักการตระหนักในหน้าที่ในสังคมอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข บ้างโดยเฉพาะผู้สูงอายุนะครับ ผู้สูงอายุเนี่ยนะครับจะบอกว่าอายุเท่าไหร่นะครับขอให้สูงอายุก็แล้วกัน นะครับแล้วก็เด็กเล็กนะครับต่ำกว่า8 ขวบเนี่ยนะครับ ถ้าหากเป็นไปได้นะครับไม่ควรจะนำมาที่ตลาดหรือสถานที่คนพลุกพล่านนะครับ เพราะว่า2นะครับ รายนี้ไม่ว่าจะเป็นเด็กต่ำกว่า8 ขวบและผู้สูงอายุเนี่ยครับมีโอกาสติดเชื้อได้มากที่สุดนะครับฝากไปด้วยนะครับ อยู่บ้านนะครับไม่มีใครไปหานะครับก็ยังดีกว่าอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ แบบไม่มีใครไปเยี่ยมเลยนะครับ เอาใจใส่นะครับต่อพี่น้องประชาชนคนขอนแก่นนะครับด้วยดี เสมอมาขอบคุณไปทั้ง รวมไปถึงท่านปลัดนะครับ สุพรรณนามศรีฐานนะครับท่าน นายกท่าน ปลัดปิดานินสาคูนะครับรักษาการนายกเทศมนตรีตำบลบ้านเป็ดนะครับขอบคุณไปท่านกำนันตำบลบ้านเป็ดนะครับนายสุทธิศักดิ์สัสดีไกรสอนและนะครับคณะและหลายท่านที่เดินทางนะครับมา ให้คำแนะนำนะครับมาให้กำลังใจพ่อค้าแม่ขายมาให้กำลังใจพี่น้องชาวขอนแก่น นะครับ
ลืมพี่หรือยังเล่าน้อง จดหมายที่เคยใส่ซองส่งให้น้องเดือนแล้วผ่านมา ทำไมไม่ตอบไม่ชอบก็จง
นะครับนายกเทศมนตรีนะครับรักษาการนายกเทศมนตรีตำบลบ้านเป็ด
ตอบมา
ขอบคุณไปทาง
จะได้ ไม่เสียเวลาคอยตั้งตานับวันนับคืน หรือมีแฟนใหม่เคลียร์คลอปล่อยให้พี่เฝ้ารอเฝ้ารอคนมันขวัญยืน จึงได้มองผ่านพี่นั้น
ครับก็ขอฝากพี่น้องเจ้าขอนแก่นที่ได้ยินเสียงนะครับประชาสัมพันธ์ นะครับอยู่ขณะนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับซอยกันนะครับบ้านเมืองเฮาจังสิเป็นตะย่างเป็นตะโยเป็นตะพยายามกันกับพี่น้อง นะครับอันได้ยินข่าวว่าพี่น้องเริ่มสิถดถอยลงไปแล้วนะฮะอาซอยกันดูแลสังคมปฏิบัติซอยกันฮอดบ้านฮอดเฮือนอย่าฝ่าไปเฮ็ดแนวอื่นพี่น้องล้างหน้าอาบน้ำซะก่อนนะครับ ล้างมือล้างหน้าอาบน้ำนี่ดีที่สุดเด้อนะครับเป็นการป้องกันอย่างถูกต้อง
ได้เดี๋ยวจัดให้
ลูกน้องเป็นหัวหน้าด้วย หัวหน้าไงผมต้น
ตั้งแต่วันสิ
พี่น้องนะครับ ตำบลบ้านเป็ดนะครับพี่น้องชาวขอนแก่นให้ตระหนักนะครับในหน้าที่ของ คนไทยนะครับช่วยกันจัดระเบียบสังคมนะครับให้มีความปลอดภัย นะครับรณรงค์ป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับไปด้วยกันนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับไปทาง ท่านสุภชัยลีเขาสูงนะครับนายอำเภอหล่ม นะครับท่านได้มาตรวจเยี่ยมนะครับตลาดแลงบ้านคำไฮขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเช่นกันครับคุณ นายสุพรรณนามศรีฐานนะครับปลัดฝ่ายปกครองตำบลบ้านเป็ดนะครับพร้อมกับทีมงานของท่านท่านสุทธิศักดิ์สตรีไกรสอน
แล้วเราอาจจะเจาะรูตรงนี้ค่ะ เอาไว้เวลา ของให้เขาเนาะนะคะ ต้องทำเหมือนคนอื่นเขา ใช่ค่ะ
ครับ ลืมซิไม่ได้นะครับก็ขอบคุณนะครับ ท่านจ่าตรีพิชัยลันตานะครับป้องกันจังหวัดขอนแก่นนะครับท่านก็ มาร่วมนะครับเยี่ยมเยียนพี่น้องชาวตลาดแลงวันนี้ นะครับท่านพันจ่าตรีพิชัยลันตาเนี่ยนะครับหลายคนนะครับได้ยินแต่ชื่อ หลายคนนะครับถ้าไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านก็คงไม่รู้จักท่านนะครับท่านเป็นป้องกันประจำจังหวัดขอนแก่นนะครับเดินคู่กับท่านนายอำเภอนะครับท่านสุภชัยลีเขาสูง โอ้จะเป็นไงอยู่ เป็นตลาดที่ถือว่าอันดับหนึ่งของจังหวัดขอนแก่นกันเลยทีเดียวถือว่าเป็นจังหวัดที่ สร้างอนาคต สร้างรายได้ สร้างบุคลากรนะฮะได้เป็นเจ้าเป็นนายมากมายเหลือเกินนะครับจากการค้าการขายอยู่ที่ตลาดแลงบ้านคำไฮ นะครับก็ฝากกับพี่น้องไปด้วยนะครับ เรามาร่วมด้วยช่วยกัน
ทำไมคะทำไมถึงได้วันนี้ได้ลงมาตรวจที่ตลาด
จริงๆแล้วเป็นหน้าที่ของ อำเภอเมืองขอนแก่นของเรานะครับได้บูรณาการทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็น หน่วยงานทางด้านสาธารณสุข ควบคุมโรคแล้วก็ท้องถิ่นส่วนท้องที่ก็มา แล้วก็ทาง รักษาการอำเภอเมือง เยี่ยม เป็นแผนของเราที่เป็นพื้นที่สี่และขึ้นไปเพราะว่า โดยหน้าที่ของอำเภอเมืองเนี่ยเรื่องการป้องกันการแพร่ระบาดของโรค เชื้อไวรัสโคโรนา เพราะว่าเราเป็นสนาม ผู้คน สัญจรไปมา กลางคืนเราก็ดูแลสถานบริการต่างๆนะครับก็เข้าใจกันแล้วไม่มีการจำหน่าย อาหารจะจำหน่าย 3 ทุ่มครับหลังจากนั้นก็ซื้อกลับบ้านได้ ครับห้างสรรพสินค้า สถานประกอบการต่างๆครับก็ ทำความบริการตอนนี้ก็ห่วงร้านค้าชุมชนหรือตลาดนัดชุมชนต่างๆครับก็กลัวการเปิด ก็ได้ให้ทางสาธารณแพทย์ให้คำแนะนำตรงไหนที่ควรจะปรับปรุงแก้ไข ครับแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อจะ ให้ ทุกคนได้ปลอดภัย ตอนนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายนะครับ ที่อยู่ห้างก็คือมาตรการ นะครับ กำนันให้ผู้เลยก็ไปด้วยกันก็แนะนำก็เราแนะนำครับว่าจะพรุ่งนี้ก็จะมาให้ความปฏิบัติตรงไหนที่ต้องแก้ไข ผมพยายามเหลือบสังเกตดูว่าถ้าใครไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยเนี่ย ก็จะตักเตือนก่อนแล้วก็ถ้ายังดื้อดึงก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายก็จะแจ้ง พี่น้องที่เป็นผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆให้ความร่วมมือ ครับ เรา กำชับเรื่องความสะอาดครับความสะอาดทาง ผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆเรื่องอาหารนี่น่าเป็นห่วงเพราะว่า คนเจออาหารสุก ซื้อแต่ไปรับประทานไม่มีซื้ออยู่ข้างในนะครับ ก็แนะนำให้คน ฝ่ายนี้สวมถุงมือนะครับแล้วก็มี แผ่นที่กั้น เพื่อป้องกันการแพร่ระบาด แล้วก็ความสะอาดของตลาดก็เห็นได้ว่าวันนี้ ก็เขาดูแลกันเอง ดูแลกันเองแล้วก็ความสะอาดก็ เก็บขยะของใครของมันเพื่อการรักษาความสะอาดก็ดู
นี่ยังไง
นี่ได้ของรับด้วยใช่ไหม ตับเอาไปฝากลูก
ตับข้าวเหนียว
ได้งานด้วยอยากซื้ออยู่ไหมอยากขายไหม หน้านี้เป็นดาที่แมงน้อยเยอะมาก ก็ต้องทำ
นี่แนวต้มใส่ไปน่ะ ใช่ไหม มันท่านได้น่ะ
<laughs> เพราะพี่จะไปเปิดให้มันอยู่เนี่ย พรุ่งนี้ 11 โมง
อาจจะต้องกั้นนะคะ กั้นแล้วให้เขามาบังคับให้มาเข้าตรงกลางที่เราจัดเอาไว้เนาะก็จะโอเค เขาก็จะเดินเข้า เขาจะเดินเข้าด้านข้าง ซอยข้างบน ใช่ ถ้าซอยข้างบนเราไม่ปิดเขาก็เข้าข้างบนได้มันก็นั่นเนาะก็ปิดนิดนึงบังคับให้เขามาเข้าตรงกลางเนี่ยค่ะก็จะโอเค แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คืออย่างที่บอกอะค่ะว่าร้านขายอาหารทุกอย่างเนี่ยมีพลาสติกกั้นเนี่ยโอเคแล้วแต่ว่าพลาสติกต้องถึงข้างล่าง นะคะเพราะถ้ามันเป็นช่องเนี่ยเวลาพูดคุยจับมันก็เหมือนเดิม ใช่ค่ะต้องถึงข้างล่างเนาะแต่ว่าถ้าเขาบอกว่ามันยื่นให้ของให้ไม่สะดวกเนี่ยก็เจาะ นึกออกนะคะกรีดมันเฉยๆแต่ว่าไม่ได้ดึงออก เวลานั่นมือมันก็เข้าออกได้เวลาไม่ใช้มันก็ปิดลงเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ ในส่วนของอาหารทะเลเนื้อหมูหรือไก่หรืออะไรก็ตามรบกวนใส่ถุงมือนิดนึงคนขายอะค่ะ ใช่ค่ะใส่ถุงมือแล้วก็ในส่วนของ อาหารทะเลที่มันมีที่คีบให้มือจับอะค่ะ เนื่องจากว่าที่คีบมันมีอันเดียวแล้วคนไม่รู้ใครต่อใครมาซื้อก็คนนี้ก็จับใส่ตะกร้าจับใส่ตะกร้ามันใช้อันเดียวกันเพราะฉะนั้น อาจจะต้องมีถุงมือ แต่ละร้านนะคะมีถุงมือที่เป็นถุงมือใช้แล้วทิ้งที่บางๆอะค่ะให้แต่ละคนเวลาเจอเขาจะหยิบก็ใส่ถุงมือข้างเดียวนี่แหละก็หยิบก็ทิ้ง ก็จะปลอดภัยกว่าเนาะนะคะ อันอื่นก็โอเคแล้วนะคะ
พวกเสียงต่อสายเขามีเฉพาะตลาด
ค่ะ
ผมแนะนำว่าคนทั้งหลายอยู่ว่าเขาจะมีเสียงต่อสายเฉพาะตลาด
ค่ะ
ที่ลำโพงบางเจโตหรอก นะครับเฉพาะตลาดเวลาร้าน
อาจจะต้องประชาสัมพันธ์นิดนึงเดินเข้าตลาดอย่าลืมสแกนแล้วก็ใส่แมสนะแล้วก็ล้างเจลแล้วก็ ประกาศเป็นระยะระยะนะคะว่าเว้นระยะห่างกันด้วยนะอย่าไปรุมอย่าไปชิดกันมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีประชาชนเขาก็จะลืมเนาะเราก็ลืมเหมือนกันเผลอๆค่ะอาจจะต้องมีประกาศเป็นระยะระยะเนาะนะคะ ก็ดีแล้วล่ะค่ะดีแล้วปรับอีกนิดนึงก็จะดีสมบูรณ์มากเลยเนาะ ค่ะ